หอมมากอ่ะมาแล้วยังเธออ่ะมาแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะเมษามาแล้วนะคะวันนี้นะคะจากนะคะ Yves saint Laurent อีกแล้วนะคะอุ๊ยฉันไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Yves Saint ใดๆทั้งนั้นนะคะวันนี้ได้มานะคะตัวล่าสุด Libre หรือ Libra นั่นเองนะ นะคะตัวล่าสุดเลยนะคะจาก Central นะคะปริมาณ 90 ml นะคะเดี๋ยวเรามาแกะเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาแกะ เลยดีกว่านะคะกลิ่นนี้นะคะอู้ฉันจะบอกว่าฉันบางตัวฉันเก็บไม่ทันนะจาก Libra นะคะอันนี้ Eau de Toilette นะคะอันนี้ Eau de Parfum นะคะแล้วก็อันนี้เป็น Le Parfum นะคะแล้วก็ Intense ยังไม่ได้นะหาตามไม่ได้เลยนะคะเรามาแกะกันดีกว่านะคะ แกะแบบสวยงามดีไหม แกะแบบสวยงามไม่รู้สวยหรือเปล่า อ่ะรูดเลยจ้ะ รูดไปเลย นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Libre นะคะ L'absolu Platine นะคะ Platine หรือว่า Platinum นั่นเองบริสุทธิ์เหมือนดั่งทองคำขาวก็บอกอย่างนั้นนะคะ ขวดก็เลยมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นข้างในแบบเงินเงินนะคะ feel แบบนาซิโซข้างในอะไรอย่างเงี้ย นะคะมาดูกลิ่นกันเลยนี่เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นะคะ เลยนะคะเห็นข้างในไหมเห็นน้ำข้างในไหม เหมือนไม่เห็นนะเห็นไหม เห็นมั้งไม่รู้สิไม่เห็น อันนี้ฝามันนะคะก็จะประมาณนี้ นะคะ ขวดเขาสวยอยู่เด้อฉีดเลย ฉีดเลยนะคะ โอ้ หอมมากหอมมาก มีความเป็นแบบเปิดปุ๊บนะมีความหวานนะคล้ายๆตัว ของเขานะแต่ส่วนตัวเราว่ามันจะมีความสดชื่นออกมาด้วยนะคะแบบ citrus นะคะมีความแป้งแป้ง citrus แบบ แป้งแป้งสะอาดสะอาดนะคะ สดชื่น ไม่รู้กลิ่นจะพัฒนาไปแนวไหนนะเราคิดว่ากลิ่นจะพัฒนาไปแบบ พวกนี้นะคะอาจจะแบบ base note อาจจะแบบหวานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย สะอาดนะคะมีความแป้งหน่อยๆนะ citrus แป้ง หวานสะอาดหวานสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย เราว่าตัวนี้ผู้ชายใช้ได้ ผู้ชายใช้ได้นะคะอุ้ยหอมมากฉีดเลยแล้วกัน ฉีดเสื้อด้วยนะคะ ฉีดไปเลยอุ้ยหอมมากหอมสะอาดสดชื่นนะคะมีความหรูหราแพงๆนะคะมาดูโน้ตของเขาดีกว่านะโน้ตของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ top note เป็นอัลดีไฮด์นะคะเบอร์กามอตแมนดารินนะคะแล้วก็ middle note เป็นลาเวนเดอร์นะคะ blue lavender หอมสะอาดมากมีความเขียวๆเล็กๆนะคะมีความ citrus เปิดมาเนี่ย citrus ชัดมากนะคะแล้วก็มีความแป้งๆนะคะจากโน้ตอัลดีไฮด์อะไรอย่างงี้ประมาณนั้น มีความหวานรองๆนะ ตอนนี้เนี่ยความแป้งมันชัดขึ้นนะ สักพักเนี่ยแป้งชัดขึ้นนะคะ base note ก็จะเป็นแบบ amber และวานิลานะคะพวกนี้เนี่ยพวก amber วานิลาก็จะให้ความแป้งความไม้ความ หรูหรานุ่มหวานอะไรอย่างเงี้ยนะ oh my god ทำให้รู้สึกถึง แป้งสะอาดสะอาดนะคะแป้งที่แบบ feel มีความแป้งมีความแป้งแคร์แป้งจอร์นสันที่มันสะอาดสะอาดแพงๆอะไรอย่างเงี้ย ดีนะคะดี นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเข้มข้นมากนะคะเข้มข้นมากโอเคนะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวความทนความอะไรหรือว่าอาจจะเป็นพวก นี้นะคะดิฉันเดี๋ยวค่อยมาสรุปความอีกทีนะคะเดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีสำหรับคอลเลกชันนี้นะว่ากลิ่นมันแตกต่างกันยังไง นะคะอ่ะกลิ่นมันแตกต่างกันอย่างไร นะคะโอเควันนี้ไปแล้วมาสั้นๆมาเล็กๆมาสั้นๆนะคะโอเคขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เมษาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ